และชมกับ pat pk ชาแนลนะครับ พัดพาชม Channel นะครับนี่ครับมาดูตลาด พระเครื่องที่ร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ริมถนนนะครับถนนใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ติดเมกาเซฟนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆนะครับพี่น้องนะครับ มาร่วม กันวางนะครับ ที่ตลาดนะครับมีพระมากมายหลากหลายครับนี่ตอนเช้านะครับยังมากันไม่เต็มนะครับแต่วางตั้งแต่6 โมงเช้านะครับถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับนี่ลองมาดูนะครับพระเครื่องเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับพระสมเด็จพระกองก็มีนะครับเยอะแยะมากมายนะครับลองมาดูนะไปมาชมได้นะครับนี่ ที่เมกาเซฟนะครับเมกาเซฟ ร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับมีพระเครื่องหลากหลายเลยนะครับลองมาดูนะครับนี่ ครับมาชมได้นะครับจับกล้องส่องมาได้เลยมีพระให้เลือกชมมากมายนะครับหลายรูปแบบ นะครับนี่เขาก็กำลังจะลง นะครับกำลังเลขเขียนกันนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ครับมีหลายท่านเลยนะครับนี่ ที่ท่านใดว่างก็แวะมาชมมาดูกันได้นะครับนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ